สวัสดีค่ะพี่น้อง พาชมสวนยายจ้ะพี่น้อง เบิ่ง อันนี้หอมเปย์ หอมเปย์ เพิ่นเอิ้นผักอิหยังบ่จ๊ะ <laughs> ภาษาไทยเอิ้นอะไรก็ไม่รู้ เบิ่งกล้วยหอมทองมาดูจ้ะพี่น้อง เครือใหญ่ค่ะ หอมทองเครือใหญ่ๆ นี่เราเอาไว้สี่ห้าหน่อต่อต้น พอจะเครือหนึ่ง งามคัก <coughs> งามหลาย มาซื้อผักเสี้ยนเราจ้ะพี่น้อง อันนี้ผักแป้น คั้นส้มก็ได้เด้จ้ะพี่น้องนี่ อันนี้สะระแหน่ สะระแหน่ ปื๊ด คะน้ากำเท่าใดยาย ยายเฮ็ดกำ เดี๋ยว เด้ย ยายคือไปหลกมัน คือบ่เด็ดเอา เจ้าคือบ่เด็ดเอา มันค่อยได้แตกขึ้นอีกแหม ผักเสี้ยนน่ะ สะระแหน่จ้ะพี่น้อง โอ้ย สะระแหน่ว่าซั่น อันผักคะน้าเราเก็บสิเบิดแล้วจ้ะล่ะ นี่สะระแหน่ สะระแหน่ นี่คะน้า ผักคะน้า ยายกะบ่จ่งอันต้นมันไว้ เด็ดออกแล้วให้มันได้แตกอีก ก็ได้ขายเรื่อยตัว
จ้า
เสียดายแท้ไปลกเลยวันนี้แม่
เดี๋ยวจะไปส่งโลตัสก่อน
ตัว
จ้า
คะน้ากำเท่าไหร่ก็
ขายเป็นกิโล
ติ เอา 10 บาทก็ได้ เอาผักเสี้ยน 10 บาท คะน้า 10 บาท
เดี๋ยวล่ะ ยายคือบ่มีถุง
บ่มีก็บ่เป็นหยังจ้า เอาไปใส่ไว้อยู่รถก็ได้ดอกยาย นี่ผักเสี้ยน 10 บาทเบิ่งจ้ะพี่น้อง อ่อนเอเล่อยู่ อ่อนเอเล่ คะน้าสวยๆ เด็ดเลยยาย เดี๋ยว อันนี้ใบโหระพาจ้ะพี่น้อง ปอกกล้วยเรา กล้วยเรา ทางนี้เป็นตะไคร้ ป่าหก อันนี้ใบอันมะเขือพวงจ้ะพี่น้อง บ่มีหน่วยแล้วจ้ะ นี่เราตัดไปส่งโลตัสจ้ะพี่น้องนี่ อันคะน้า เพิ่นปลูกพอได้อยู่ได้กินจ้ะพี่น้อง พุ้นมะละกอเรา มาเทื่อนี้ยายลักขายเบิดแล้วเดี๋ยวนี้ ตอนนั้นมาตอนน้อยๆ อยู่ ขายจนจะหมดแล้ว ใบกะเพราเบิ่งจ้ะพี่น้อง งามๆ สวดเอเล่อยู่ มีแต่ต้นสวยๆ ผักปลอดสารจ้ะพี่น้อง เบิ่งชะอมเราดูพุ้น อ่อนเอเล่อยู่พุ้น ข้านหมุนไปจ้ะพี่น้อง นั่น ชะอมเรา โป่งยอดหลายอยู่จ้ะ นี่ต้นหนึ่ง นี่ผักแป้นกะคั้นส้มแซ่บจ้ะพี่น้อง คั้นส้มเหมือนคั้นผัก มีแนวผัดดอกยาย สะระแหน่สวยๆ งามหลายเนาะยายเนาะ เบิ่งสะระแหน่เรา จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้า ฝากช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ด้วยค่ะ